สวัสดีจากออสเตรเลียค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักกาดหินนะคะ หรือว่าผักกาดเขียวปลีเนาะมื้อนี้แม่จ๋าก็จะถอนออกไปเฮ็ดกับข้าวกินค่ะ มื้อนี้แดดดีค่ะ อุณหภูมิก็ประมาณสูงสุดร้อนสุดก็ประมาณอยู่ที่ 17-18 องศาเลยค่ะมื้อนี้แต่ว่าอากาศก็ค่อนข้างจะหนาวเย็นคือเก่าเนาะถึงว่าแดดจะจัดก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าคือแบบในฤดูหนาวก็ยังหนาวอยู่ค่ะพี่น้องตอนนี้ คือแบบแม่จ๋าก็พลิกซ้ายพลิกขวาอยู่เบิ่งต้นผักเพราะว่าระวังตัวทากค่ะพี่น้องแม่จ๋าก็ย้านตัวทากเพราะว่าตัวทากเขาจะหลบแสงแดดไปอยู่ใต้ใบผักของเราเนาะนั่นล่ะแม่จ๋าก็เลยแบบเงี่ยงหน้าเงี่ยงหลังพยายามส่องเบิ่งตัวทากอะนะย้านเนาะย้านไปจับตัวทากค่ะพี่น้องแล้วก็ผักของแม่จ๋าก็พยายามทยอยถอนนะคะถอนกินเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าจะยังบ่ทันได้หว่านเมล็ดผักดอกนะคะแม่จ๋าจะรื้อผักแล้วก็ตากดินไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาจากเมืองไทยนะคะแม่จ๋าจั่งจะกลับมาหว่านผักแล้วก็ปีนี้ก็คิดว่าจะบ่หว่านผักหลายปานใดค่ะพี่น้องผักที่แม่จ๋าเก็บมาได้ก็จะประมาณนี้ค่ะแม่จ๋าว่าจะเอาไปให้พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดสลัดผักกินกับสเต็กนะคะแล้วก็เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆกินกับเนาะแล้วก็เดี๋ยวมื้อนี้นะคะถ้ามีเวลาว่างแม่จ๋าก็จะไปเคลียร์สวนอีกฝั่งหนึ่งเตรียมแปลงไว้ถ้าปลูกดอกไม้ค่ะสำหรับผักชีตรงนี้แม่จ๋าคิดว่าเขาน่าจะเริ่มดอกแล้วล่ะก็คิดยากอยู่ถ้าเรากลับเมืองไทยก็คือแบบว่าถ้าบ่ได้รดน้ำเขานี่ถ้าผักชีออกดอกนี่คงจะบ่เป็นผลปานใดค่ะพี่น้อง
Ah, nee.
เก็บผักมาแล้วป๊าป๊า
Wenn die Beziehung
มาเก็บผักมาแล้ว
dann nicht mehr
โอ้ ทำอะไรป๊าป๊าทำอะไรเนี่ยฮะ
Los!
เออผักมาม่างามมากเลยนะนี่
Los! Schon gern.
ชนแก้วอร่อยไหม
Mm.
Good Bier ฮะ
Sehr.
เย็นดีป๊าป๊าทำอะไรกิน
Weißbier.
This white beer ยะอยู่ที่เมืองไทยก็มีขายอยู่ที่แมคโคร ขวดละ 180 บาท เคยซื้อเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนาะแม่จ๋าจำได้อยู่ มีขายอยู่แมคโคร โอ้ป๊าป๊าทำสเต็กนะคะ วันนี้ป๊าป๊าทำสเต็กให้กิน โอเค เดี๋ยวมาม่าจะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับสเต็กแล้วก็กินกับผักนะคะกินข้าวกินข้าว <laughs> เมนูง่ายๆของเราวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างมาดูกัน ต้มซุปอกไก่นะคะ ใส่สมุนไพรหอมๆอเล็กบอกอร่อยมาก แล้วก็จะเป็นสลัดนะคะอันนี้เป็นสลัดผัก เป็นผักกาดเขียวปีเนาะที่แม่จ๋าเก็บมาจากในสวนเมื่อกี้ป๊าป๊าทำสลัดเนาะแล้วก็ใส่ชีสด้วยนะคะ หอมมากๆ แล้วก็กินกับสเต็กนะคะอันนี้เป็นสเต็กเนื้อเนาะคนละก้อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะไปตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มากินกับเนื้อของเรานะคะ นี่นะคะ โอเค กินให้อร่อยนะคะ อร่อยไหม
อือฮึ
อร่อยแล้วก็กินอะไร <laughs> กับน้ำลำไยเย็นๆใช่ไหมหนูระวังร้อนด้วยนะซดนะเอาข้าวอีกไหมลูก เอาข้าวอีกไหมโอเคเดี๋ยวมาเอาข้าวให้
Ja.
อันนี้ก็จะเป็นไข่กระต่ายนะคะ ไข่พี่ต่าย ใครจะกินไข่ต้มเอาไหม อันนี้เป็นไข่พี่ต่ายกระต่าย
Ja, aber Tom already.
ฮะอะไรนะ
The Tom already.
ต้ม already ยะต้มแล้วใช่สุกแล้ว
Ja. I said I want cow.
ไข่พี่ต่ายโอเคอากินไปเดี๋ยวมาเอาข้าวให้หลังจากกินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเฮาก็มาหายาอยู่บ้านเนื่องจากว่าเพิ่นอยากไปซื้อของช้อปปิ้งนะคะแล้วก็แวะมาสุสานปู่ค่ะมื้อนี้เฮาก็เลยไปหับยาอยู่บ้านแล้วก็แวะมาสุสานปู่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพากันเลยไปช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านกันค่ะ ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่สุสานของปู่นะคะ พายา มาจุดเทียนให้ปู่นะคะแล้วก็เดี๋ยว มื้อนี้เฮาจะไปช้อปปิ้งซื้อของนะคะ คือแบบหลังจากที่เฮาได้กระเป๋าเดินทางแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้มีเวลาว่างก็เลยจะพากันออกไปซื้อของที่เป็น พวกของใช้นะคะ ของใช้ส่วนตัวสบู่ไฟฟ้ายาสีฟันอย่างประมาณนี้แหละนะคะ เพื่อเตรียมที่จะแพ็คกระเป๋าค่ะพี่น้อง แล้วก็เตรียมตัวสำหรับการเดินทางเร็วๆนี้นะคะ มื้อนี้อากาศดีมากๆค่ะ
Alex, kennst du eine?
เดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนให้ปู่แล้วก็เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งกันต่อค่ะ มื้อนี้ที่มาช้อปปิ้งซื้อของก็บ่ได้ซื้อหยังหลายค่ะ เพราะว่าของกินของใช้อย่างอื่นก็คือแบบว่าพ่อบ้านเพิ่นออกไปซื้อมาแล้วเมื่อวานเนาะสำหรับมื้อนี้ก็แค่ว่าจะมาซื้อของที่เราจะเป็นของใช้ที่จะเก็บใส่กระเป๋าแพ็คกระเป๋าเดินทางไปเมืองไทยแค่นั้นนะคะ
Christel.
Gröstl.
โอ้แล้วหนูเล่นอะไรลูก
Tiroler Gröstl.
อ่าฮะ ป๊าป๊าทำอาหาร เย็นนี้สำหรับอเล็กกับป๊าป๋าแต่แม่จ๋าจะกิน พอดีมีย่างปลาเหลืออยู่ ไปได้เนื้อ เนื้อเขาเจ้าลด50%เนื้องามงามแม่จ๋าจะมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว เนื้อตุ๋น ควินัว บวบ แล้วก็ผัก เห็ด มื้อนี้ไปช้อปปิ้งมานะคะบ่มีเวียก เบิ่งถุงช้อปปิ้งแม่จ๋าได้มาถุงบักใหญ่เลย
Oh my God. Must buy a new wardrobe.
ป๊าป๊าบอกฉันต้องได้ซื้อบ้านใหม่ย้ายบ้านใหม่ไหมเนี่ย ของเยอะแยะมากเบิ่งแม่จ๋าไปช้อปปิ้งมานี่พี่น้อง
But Mama,
เสื้อ หืม
then you need to put down your old bunny mool.
กระโปรง
Mhm.
กางเกง น้องอเล็กบอกว่าเอาอันเก่าไปทิ้งเพิ่นว่า
Mama.
อันนี้ก็กระโปรง
No, kaputt.
อันนี้เสื้อ
Papa, what is kaputt?
เสื้อแบบ
What is kaputt, Papa?
เป็นขนนิ่มๆนะคะ นี่ขนนิ่ม มาก
Was denn?
Do.
แล้วก็
Oh je.
อันนี้เป็น
Müssen wir anpicken mit Tixo.
ชุดออกกำลังกาย
Ja, heute.
นี่
Weil
ชุดออกกำลังกายนะ คะ
ich denke, das so,
แล้วก็
weil schon wieder so
อันนี้เป็นเสื้อกันฝน
passiert. Also,
เสื้อผ้าร่มกันฝนถุงเท้า
dann habe ich gedacht, vielleicht haben wir später nächste Woche bauen, habe ich gedacht, Papa.
อันนี้ก็เสื้ออีก นี่นะคะ
Ich glaube,
Ja.
นี่แหละถุงช้อปปิ้งมื้อนี้
heute haben wir keine Zeit mehr.
หมดไป 100 กว่านะคะ
Heute müssen wir kochen und essen.
ร้อยเท่าไหร่นี่ ร้อยกว่าประมาณร้อยเท่าใด123 123ยูโรอ่ะป๊าป๊าป๊าจ่ายตังค์ถุงผ้าไว้บอกไงก็เต็ม <laughs> กิจกรรมวันหยุดก็จะประมาณนี้แหละของที่ไปช้อปปิ้งมามื้อนี้ก็กะว่าจะบ่ซื้อหยังหลายนะคะ ที่แรกเนาะพอไปก็คือแบบเห็นนั่นก็อยากได้
Geht's?
เห็นอันนี้ก็อยากได้สรุปแล้วก็ซื้อมาหลายคือเก่าเมื่อกี้ย่าก็เพิ่นแบบว่าเป็นงอนๆอยู่ว่าเป็นหยังคือบ่กินข้าวแลงนำเพิ่นเนาะแต่ว่าก็คือแบบของเฮาน่ะของกินอยู่บ้านก็หลายก็อยากพยายามเคลียร์ตู้เย็นก่อนที่จะเดินทางนะคะนั่น
Was ist das?
น่ะ
Jetzt rein.
ก็เลยพยายามกลับมากินข้าวอยู่บ้านหยังประมาณนี้เนาะแล้ว ก็เดี๋ยวแม่จ๋ากำลังเก็บของนู่นนี่นั่นอันนี้เป็น
Wo ist denn der Birnen? Hm?
ของใช้ที่ ซื้อมาเดี๋ยวจะ
Ja, da ist hin.
Was?
แพ็คใส่กระเป๋าเอาไปไว้ใช้เมืองไทยตอนที่เรากลับเมืองไทยกันเนาะก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ตอนนี้น้องอเล็กกับป๊าป๊าเพิ่นกำลังเฮ็ดอาหารแลงค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปจอบเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินแลงค่ะมื้อนี้ป๊ากำลังต้มมันฝรั่งนะคะป๊าป๊าจะเฮ็ดอาหารเย็นนี่เป็นหอมกับกระเทียมเจียวกับเนยให้หอมๆนะคะเสร็จแล้วก็ใส่แฮมหรือว่าใส่กรอกหรือว่าเขาจะใส่อิหยังก็ได้นะคะนี่นะคะคล้ายๆแบบเป็นแฮมลมควันนะคะนี่
Da. Ja.
เก่งแท้เดี๋ยวจะพาไปเรียนทำอาหารไปลูกชอบทำอาหารไหมคะ
Mhm.
เก่งจังเลยระวังร้อนนะลูกเก่งจังเลยช่วยป๊าป๊าทำอาหารได้แล้วนี่เราก็จะตัดเป็นท่อนๆแล้วก็เอาไปใส่หม้อนะคะสองหนุ่มร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
Mhm. Jetzt müssen die Kartoffeln braun werden.
หอมหอมสุกได้ที่แล้วนะคะ
Mhm.
เราก็จะใส่ไข่ลงไปอ้าวระวังร้อนนะลูกระวังนะให้ป๊าป๊าช่วยไหม
Üben, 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 üben.
ป๊าป๊าช่วย
Du.
โอเคใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองแล้วก็คนคนคนเอาคนมาจับกระทะให้เอาช้อนหนูมาคนคนเลยเอาคนคนคน
Da ist so kaputt da in der Mitte.
อย่า กระปุดเลยลูก
Na, nicht kaputt, oder mach's kaputt?
นี่ กระปุด
Wer ist kaputt?
Ja, dann mach's kaputt.
ทำให้แตก เขาบอกว่าทำให้ไข่แตกไหมแล้วแต่ชอบบ่ให้แตกก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะเราเรียกว่า
Und dann werde ganz kurz so, oder?
แตกเข้ากันเลยแล้วเราก็จะปรุงรสตามที่เราชอบนะคะใส่รสดีใส่หยังก็ว่ากันไปเนาะนี่แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยอาหารเย็นของอาเร็กกับป้าป๋านะคะง่ายๆนะคะ
Mhm.
เอามาชิมกันค่ะคุณผู้ชม ป๊าป๊าเฮ็ดให้กินเมื่อวานแล้วเพิ่นมักมื้อนี้เพิ่นเลยขออีกนะคะ ป๊าป๊าก็เลยทำให้อีก <laughs> เป็นไงบ้าง
Gut.
Good. อ้าวกินเยอะๆกินหมดไหมนี่
Mhm.
อือฮะโอเคเดี๋ยวมาม่าอุ่นข้าวมาม่าจะกินข้าวกับปลาวันนี้ ยังมีปลาเหลืออยู่ หนูกินอันนี้ไป ก็ประมาณนี้แหละนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ของพวกเรานะคะก็คือแบบว่า มื้อไหนที่ว่างๆนะคะก็โทรหาย่าเทื่อย่าเพิ่นอยากออกไปซื้อของช็อปปิงในเมืองนะคะ บางเทื่อเพิ่นบ่อยากได้หยังเพิ่นก็เห็นลูกหลานชวนเพิ่นก็ไปนะคะไปหาดื่มกาแฟแหน่ไปหาเล่นเบิ่งนู่นเบิ่งนี่ไปแหละนะคะก็จั่งที่บอกแหละว่าช่วงนี้คือแบบย่าอยู่คนเดียวค่ะพี่น้องก็เลยแบบว่าลูกหลานคนไหนว่างๆนะคะคนไหนมีเวลาก็คือจะแวะเวียนกันมาหาย่าสลับกันไปค่ะพี่น้องเอาจริงๆก็ถึงว่าย่าเพิ่นจะอยู่คนเดียวแต่ว่าก็บ่เหงาหรอกค่ะพี่น้องเพราะว่าลูกหลานหลายอีกอย่างหนึ่งก็จะมีชมรมผู้เฒ่านะคะไปเจอกันอยู่บ่อยๆนะคะชวนกันไปหั้นไปนี่อยู่แล้วเนาะกิจกรรมคนแก่นะคะกิจกรรมคนเฒ่าก็คือว่าเยอะมากๆค่ะพี่น้องบ่มีเวลาเหงาเลยนั่นล่ะ สำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะและท้ายคลิปนี้นะคะแม่จ๋าก็ขออวยพรให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ